อย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาวๆเขาก็ดูแลกันแบบรวบรัดตัดตอนหรืออะไรที่มันง่ายมากขึ้นเขาไปเข้าสปาขัดผิวดึงผิวฉีดผิวอะไรกันอย่างนี้อาจารย์ของเราเนี่ยเบโอเอสตินม,มันต่างจากเขายังไงอาจารย์คะ ขัดผิวเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันไปช่วยอะไรได้ในการขัดผิวเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเปอาเซลล์ผิวเลยนะแค่ทำให้เลือดมันไหลเวียนดีเนี่ยนะเหมือนเด็กๆทำให้ผิวเขาดีลหละจับเด็กก็เด้งเด้งเด้ง้องขัดผิวเลยเนาะการที่เราไปขัดเนี่ยยังกร่นี่มันขัดไม่ได้อยู่แล้วกรามันเกิดจากก๊าซคาร์บอนถ้าคุณกินอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนเยอะนะกินขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบกินขนมทอดกรอบกินจับชายกราขึ้นแน่นอนยังไงก็กราขึ้นก็ หันมากินผักสดที่เรื่องกินยังกินจากข้างในแล้วคุณจะมาแก้ข้างนอกไม่ไ,มได้ไ<ม>ใช่ไหมเอาเลเซอร์ลงก็ไม่จบนะครับนั้นทานสาหร่ายแดงมันก็จะทําให้ผิวเราดีในระดับหนึ่งแล้วต่อไปเราก็ไปทานผักทานผลไม้มันถึงจะไม่แก่เหมือนเสริมกันเข้าไปแต่ที่ว่าแบบเราทานของสดอย่างเดียวบางทีมันก็ช่วยไม่ได้เพราะเราทานไม่ดีมาเยอะขน,นมปังคุกกี้ผมเมื่อกี้อาจารย์พูดโดนทั้งนั้น อาหารที่ฝรั่งชอบกินเราไปรูปดูผิวฝรั่งอ่ะรูปปุ๊บเดี๋ยวผิวก็จะไม่มีความลื่นเลยขูุขามากเพราะพฤติกรรมการทานอาหารที่สุกแล้วสุกอีกเป็นอาหารที่มีกัดคาร์บอนสูงทําให้เป็นลหิจางง่ายทําให้ท่อเลือดเนี่ยเขาเรียกเม่เลือดแดงมันจะแตกขากลับแตกขากลับคือช่วงที่มันขนัดคาร์บอนมาฟอกที่ปอดเนี่ยพอแตกปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นฟิล์มคาร์บอนขึ้นตามตัวเป็นกระขึ้นตามตัวนะครับจริงๆเราแก้ได้หมดแอ่าเพราะฉะนั้นเราดูสังเกตตัวเองย้อนกลับไปถึงสาเหตุหลักๆก็คือสังเกตที่ผิวถ้าผิวแห้งเริ่มมีอะไรที่ตอนเด็กๆไม่มีเช่นกระหรือฝ้าหรืออย่งงี้นะฝ้ก็เหมือนกันไฟด้วยเหรอไฟคคนที่มีฝ้าเยอะนั้นเสียงต่อมะเร็งทั้งนั้นคนที่มีฝ้ามีกระนั่นคือบ่งบอกถึงคุณมีกัดคาร์บอนเยอะซึ่งเป็นลมหายใจของมะเร็ง แล้วอย่างนี้เนี่ยเราทานไบโอเอสตินเนี่ยช่วยได้ไหมช่วยช่วยให้แบบช่วยได้ในระดับหนึ่งสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะจ๊ะอย่าอย่าเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับช่วยได้นะครับือคือถ้าเขากินผักติดนะที่ไม่มียาฆ่าแมลงแล้วกินไบโอเอสตินนะครับกระไม่ขึ้นเด็ดขาดเอออันนี้ก็ทถ้ามีกระกระก็จะจางคค่่ะรับเออทีนี้เรื่องของเคสสายตากันบ้างบางคนเนี่ยสายตานะคือปกติเนี่ยอาจจะนมองเห็นดีแหละ แต่วันดีคืนดีมันก็มองไม่ค่อยชัดบางทีดูแบบขนาดนี้ก็ยังต้องหลีตาอะไรอย่างนี้อาจารย์คะเรื่องของสายตาสายลายแดงเขาไปช่วยได้ด้วยหรออาจารย์สายตาล่ะต้องแบ่งเป็น2อย่างหนึ่งโรคตาโรคตาคือตาต้อตาต้อเนื้อต้อไรพวกนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้โดยตรงต่างๆนะครับแต่การซูมของสายตาเช่นมองไกลต้องใส่แว่นมองใกล้ก็ต้องใส่แว่นต้องมีแว่นสองอันขับรถอันหนึ่งแล้วก็ไว้ดูหนังอืออันหนึ่งถ้าอย่างนี้ได้ผลครับ คือมันได้เ,เรื่องเอ็นไงการซูมเข้าซูมออกเหมือนกล้องถ่ายรูปม,มันจะมีการซูมเข้าซูมออกมันคือกล้ามเนื้อถ้าเรามองไกลแล้วมามองใกล้แล้วผ้ามัวเนี่ยาสาร่ลายแดงช่วยได้โดยตรงแน่นอนโดยที่บางคนก็ทิ้งแว่นได้เลยะนะแต่ถ้าโรคเกี่ยวสายตาต้อ,เ,อเนื้อต้ออะไรต้อหินเนี่ยไอตรงนั้นอาจจะมีผลพลอยได้บ้างสาราายแดงคือสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวทุกส่วนในร่างกายที่มีการเคลื่อนไหวอ่ก็จะไปช่วยจุดนั้นได้นั่นเองนะคะใต้ตาเลยนะบางทีเลยมันพร่าพร่าไปอะไรอย่างเงี้ย พอดีก็เลยมา,าเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้แตล่ายแดงเนี่ยนะขเขาบอกเฮ้ยลองกินแตล่ายแดงสิก็เลยกินกินแล้วรู้สึกว่ามันก็ได้พ้นดีอเอาก็ใส่ตามันก็แต่กอน่าหนังซือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหมดอ,อเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติไม่มีเป็นอะไรนะอ,อทานกอน็อาหารเช้าสองเม็ดนะแล้วก็เย็นก็อ,อาหารสองเม็ด ทานประมาณทักสิบนาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมงได้ผลดีดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนีบอกให้เร่มไปซื้อไอ้นั้นมากินสาหร่ายแดงเพราเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหรายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวานความดันนะตาฟ้าตาฟางอะไรเนี่ยลุงว่ากินแล้วได้ผล ใครทานได้บ้างหรือว่าใครจําเป็นต้องทานอาจารย์ครับถ้าเราเป็นนักกีฬาอยากจะวิ่งแข่งให้เร็วกว่าชาวบ้านต้องอยากเข้าเส้นชัยก่อนใครต้องทานนะถ้าเราอยากให้ผิวเราสวยเวลาโดนแดดเราเป็นนักกีฬาหรือเป็นแคดตี้หรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่ทํางานกลางแดดหรือเป็นดาราเราก็ต้องถ่ายกลางแดดบ้างถ้าอยากปกป้องผิวเราเนี่ยให้เหนือกว่าแต่ทาโลชั่นเนี่ยก็ต้องสารายแด เพราะอะไรรู้ไหมบางคนหรือเอาไม่ต้องคนไกลตัวแหละตัวเราเองเนี่ยนะคะตัวฝันเองเนี่ยบางทีทาโรชัน่นทากันแดดทามอยเจอไรเซอร์อะไรก็ตามแต่แต่ยังไงเวลาไปโดนแดดมันก็ขังก็เ,เกรียมขัมะนะถ้าได้สารไอต้าทันทีเนี่ยมันเหมือนมีคนกลางร่มให้เราเพราะโดนแดดปุ๊บมันกลางร่มภายใน5นาทีเลยสนะีผิวเราเปลี่ยนภายในหนาทีคือเป,เปลี่ยนแบบสวยนะใช่ไหมมัน ออกอมชมพูไงเพราะตัวมันออกสารลายแดงมันจะมีสารสีชมพูปกป้องผิวเราทําให้ผิวเราเอ้ยเป็นทำไมเป็นสีชมพูผิวเราสวยเมื่อโดนแดดไงที่เขาเรียกว่าขาวอมชมพูซึ่งวันนี้นะคะสําหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกาันเบอร์โทรขึ้นข้างล่างแล้วนะคะ